อ่ะ
โอ้ไปลูกบ้าน7:32แล้ว
ไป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 เร็ว
ไม่ทัน ไปกินน้ำลูกกินน้ำ
เร็ว ไปไปไปเดี๋ยวเราค่อยมา
อ่ะไป
เก็บงาน
ใช่ใช่อ่ะ
เออไปไปส่งหลานก่อนเร็ว
ยัง
อืม
เอ๊ะ
<laughs> เออ
พอแล้ว
เออ
ไม่เห็นแผลป้าคอยพอแล้วพอแล้ว
<laughs>
หืมอะไร อุ้ยเล่นกลด้วย นี่มีอะไร นี่มีอะไรไหมเอ้าในนี้ก็มี
อืม
มันจะป้าเขาเลยมันเลือกมาให้ป้าเขาเลย
อืม
<chuckles>
พอแล้วฮะ
ป้าแตน
โอ้ ถ้วยเลย
<laughs>
ใส่อะไรไว้น่ะ
นี่เห็นไหม
พี่เขาไปแค่เด้อ
ฮะ
ฝากกล้องไว้เปรี้ยว
อ๋อโอเค
อืมอืม ไปไป
โอ้สายตา
ไปเร็ว ไปเร็ว
ไปโรงเรียนแล้วค่ะ
นะอย่าไปเช็ดเสื้ออย่าไปเช็ดเสื้อ
ไปโรงเรียนแล้วค่ะ
อ่ะ ไหนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
ไป
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
ไปไป
<chuckles>
ไปไหนคะ
อืมอ่ะ
ไป ไม่ได้ไปส่งหนูก่อน
เดี๋ยวช่างไปธุระนะคะ FC
ไปส่งหนูก่อน
ไปไปเราก็ไปโรงเรียนกัน
ไปไป
เอาพี่ป้าไปสาเพื่อนเข้ามา
ไปพร้อมกันเลย เออแม่บุญมันไว้ที่หลัง
เอาที่ให้เป้ก็ได้
เออ
แต่เสือมาอยู่กับเสือไปรับได้นะ
เออจ้ะ
ไปไปส่งแม่บุญ
แม่พี่
ไปแม่บุญ
ตามไป
ไปไปไป
ไปเราไปกันเอาผ้าห่มหนูล่ะไป
ไปไป
ไปลูกไปโอเค
อ่ะ ลุงป้าไปทำธุระนะภารกิจข้างนอกแล้วนะคะ
ไป พร้อมกันไปพร้อมกันเลยไป ไปไปพร้อมกันปิดประตู
ไปพร้อมกัน
โอ้เดี๋ยวไปพร้อมกันเออเอาไปไปไป
เออ ไปพร้อมกันนี่แหละ
ไปเลยไป
ไป
ไป
ไปลุงป้าไปด้วยลุงป้าขึ้นรถแล้ว bye bye แล้ว
ไปแล้ว
มีน้อยมา bye bye แล้วลูก
ไม่ไปส่งลุงเหรอลูก
เร็ว bye bye มา
ส่งลุงไหมครับ
bye bye ก่อน
บ๊ายบายลุงก่อนไป
เร็ว
กว่าแล้ว
เร็วมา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 
30 กว่าแล้วนะ
เฮ้ยพี่
ไปเร็ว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 
อันนี้เฮ้ย
เร็ว
อันนี้น่ะ มาลูกมา มาเร็วมาเร็วมาส่งลุงป้าเร็ว
เร็วมาเร็ว
มาเร็วบ๊ายบายลูก
มา bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye ก่อน
บอกดิ บ๊ายบาย
เออ bye bye
เดินทางปลอดภัยนะคะบอกเร็ว
เดินทางปลอดภัยนะ <chuckles> ไหน bye bye ทำไง bye bye ทำไง
ไปส่งนักเรียนไง
bye bye ทำไงลูก bye bye ทำไง
ฮะ บ๊ายบายเร็วเร็ว
เร็ว bye bye ก่อนนั่นนั่นน่ะลุงเปิดกระจกแล้วเร็ว bye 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 <chuckles> เดินทางปลอดภัยค่ะ bye bye
เออเดี๋ยวเจอกันใหม่
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
เอ
เอ้้ย
ย
bye bye แล้วพี่น้อง
บ๊ายบายลุงป้า
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายนี่แหละกำลังใจ
เออสองมือเลย มา
ไป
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 เราก็ไปกันปะ
ไปเร็ว
ไป เสียงอะไรอ่ะ ไปเราก็ไปกันเดี๋ยวไม่ทันรถไป ไม่ได้เสียงอะไร
ไปไปไป ฮะ
เสียงอะไรอ่ะ
ไปไป
ยังมีบุญ
มีบุญมาเสียงมาที่กองเหรอ
มาเล่นกับมีบุญไปแล้ว
ฮะ
ที่กองร้านก๋วยเตี๋ยวสัมพันธ์ปากเหรอ
เฮ้ยร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากด้วย
โอ
โอ้โหรู้จักพูดอีกเนาะ
้
ได้ค่ะหนูไปดูหน่อย
ไปแล้วมันจะไม่ทันรถมันจะไม่ทันรถเร็วเร็ว
ไหน ไม่ทันรถไม่ใช่เวลาจะ 8แล้วนี่
ไม่ได้แล้วรถมาแล้วไม่มา
เร็ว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 
วิ่งวิ่งวิ่งเดี๋ยววิ่งไม่ทันลูก
รถมาแล้วนี่
ไปรถมาแล้วเนี่ยเร็ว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 
เดี๋ยววิ่งไม่ทันเดี๋ยววิ่งไม่ทัน
เร็ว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 
อุ้ย
เร็ว
ถอยมาอะไรล่ะมินน้อย
เร็ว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 
รถมาแล้วลุงก็บอกว่ารถมาแล้วเร็วเร็ว
ถอยมา อุ้ยกิ๊ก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 แล้ว
เร็วรถมาแล้ว
โอ้ตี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 น่ะนะ
เอาผ้ามา
เร็ว
ไปกับไม่ได้
อ่ะไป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 
อ่ะไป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 ได้เยอะนะ
ไปเดี๋ยวไปด้วยกัน
ไปได้ดิไม่ทัน
ไป ไปไป
เออไป
เอาไปเร็วเร็วไป
เดี๋ยวไปหาลุงก่อนไปหาลุงก่อนลุงจะทำอะไรลุงจะ
หนีมันไม่ทันไหน
ไปเร็ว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 
วิ่ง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 
<laughs> วันนี้ลุงป้าไปทำภารกิจนะคะ เอ๊ะวันนี้ทำไมไลฟ์สดไม่ขึ้น ทำไมวันนี้ไลฟ์สดไม่ขึ้น ยอดไม่ขึ้น เออวันนี้ทำไมเราไลฟ์สดดู
ลืมอะไรคะ
มันไม่ขึ้น เออ
นี่
<laughs>
ไม่ใช่รอรถหรอคะไป
ไปไปไปแม่พี่ไปแล้วแล้วเดี๋ยวไม่ทัน
ไปแล้วค่ะ ไปป้าดา
ไปลูกไปปะดาปะดา
ดาดา
เร็วเร็วไปลูกไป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 ตรงนู้นลูก
ไปไป
วิ่ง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 
ไปเลยขึ้นรถเลยขึ้นรถ
มา
ขึ้นรถเดี๋ยวแม่ดาวิ่งตามเดี๋ยวแม่ดาวิ่งตาม
เออไปไปไป
ว่ะนั่นโอ้จะไปกับแม่ดา
เออถ้าจะไปกับใครก็ไป
มามามา เร็ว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 วิ่ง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 
เออ อ่ะไปไปไป
โอ้
<laughs> โอ้ย
ย นายเอ้ย
โอ้ ย ออกกำลังกายแล้วออกกำลังกายแล้ว
ตัวยังไม่เปิดเลย
เร็วเร็ว เร็วประตูก็ยังไม่เปิด
ไป
เร็วเร็ว
เปิดประตูตรงไหนอ่ะ
โอ้เร็ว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 
เปิดประตูไม่ได้
โอ้ ย โอ้ยไปแล้วนะคะ เออ
โอ้
โอ้หนูเข้าได้
เออ
แล้วประตูอยู่ที่เปิดประตูอยู่ตรงไหนอ่ะ
แล้ว นี่
อืมประตูเปิดประตูแล้วเปิดประตู <laughs> อ้าวมีน้อยช่วยมีน้อยช่วย
อ้าวกุญแจ
โอ้โหมีน้อยช่วยแล้วดูมีน้อยช่วยแล้วมีน้อย
เข้าแล้วกุญแจหายแล้วโอ้ผู้ช่วยของเรา
มีน้อยบอกว่าไม่ทันใจป้าดาป้าดาเปิดประตูไม่ทันใจเลย
ผู้ช่วยของเรา
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่คุณพี่กมพร
นี่เปิดทางนี้ลูกเปิดทางนี้ไหม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่เป็นไรก็เก็บให้เป็นที่
โอ้ยชุดแล้วจะเปื้อนเนาะ
มีนระวังชุดเปื้อนลูก ระวังชุดเปื้อนนะ
จะล้มนะเดินถอยหลังนะ
ชุดเปื้อนนะ
เปิดประตู
ตอนเย็นเล่นได้
เปิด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 
เอาเปิดเร็ว
เปิดเปิดทางนี้ทางนี้ทางนี้
เปิดทางนี้ลูก เปิดไปทางนี้
โอ้โห
รถเรา
ชุลมุนวุ่นวายเหมือนนาง12เลยพี่น้องเอ้ย
รถ โอ้ย
เออ
เดี๋ยว
รถเบี้ยถอยไปบอกเร็ว
ไปเลยลูกไปเลย
เอาเร็วเร็วเร็ว
ไปเลยไปโอ้ตายแล้วลูก
โอ้โหนี่ถ้ารถมาเราก็จะวิ่งกันแบบอุตลุดอีกนะตอนเนี้ย ดูฮะแผนกมาช่วยฮะ
มาแล้วลูก
กี่นาทีรถ
แผนกมาช่วย
โอเค
สำหรับรายนี้เราก็
อ่ะไป
โอ้โห
ขอลง
ไปกัน
แล้ว
ไป อ่ะเก็บไปไปนะเก็บให้เสร็จแล้วก็ไป
อ่ะ เอาเร็ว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 ไปไป
เปิดอีกประตู
มา
ไปเบะไปเบะ
หนึ่งเลย
ไปไปไป
ไปไปทางนี้ไปทางนี้
ไปทางไหนไปทางไหน
ไปทางนี้ ไปทางนี้เร็วเร็ว
ไปลุงเสือไปเสือ
เอามามา มา
ให้ลุงไปด้วยไหม
ด้วยไป
มา
ให้ลุงไปส่งด้วยไหม
เออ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 
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือ
เดี๋ยวลุงเสือก็ได้วิ่งอุ้มแล้ววันนี้
อย่าวิ่งนะมันลื่นนะมันลื่นนะ
ผา บรรยากาศยามเช้าจากวังปู่ปา
มันลื่นเด้อมันลื่นมันลื่นมันลื่น
ระวังลื่นนะลูก
นาคราชวานรนิวาสสกลนครนะครับผม
ไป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 
จับมือ
เอา
จับมือ
โอ้โห
จับมือ
โอ้โหกลัวหายอีกพี่น้อง
ช่วงแรกช่ว
โอ้โห
งโปรโมชั่น
<laughs> ถ้าหายโปรโมชั่นก็ตัวใครตัว
โปรโมชั่นด้วย
ตัวใครตัวมันนะครับ
มัน
ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นนะฮะต้องจับมือกันแบบนี้นะครับผม
แรกๆจะจับมือใช่ไหม
โอ
ช่วงให้
ย
โอ
ม่
พี่น้อง
้ย
ไป
ยังเห่ออยู่
เหมือนอะไรนะ
ระวังระวังหลานลื่นเด้อ
จับไปแล้วแน่นแล้ว
หมาเห่ายังไอ้หมาเห่าคนงาม
เออเออ เอ
นานๆไปหมาเห่าอะไรมันเห่ามันเห็นผีมั้ง
อ เอา
ละผ้าละผ้าละผ้าเจ็ดสี
ห้าม แซวลุงหนูนะ
เออ
เขาคิดว่าแซวลุงเขาไงเขาไม่ให้พูดนะเนี่ย
เออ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 
ห้ามพูดว่าลุงเขานะ
เออ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้
เขารอเปิดประตูหรือเปล่า
ไม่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 อย่าไปบอกเดี๋ยวรถจะมารถจะมา
เอาผ้า
ไป
เดี๋ยวต้องรีบไปแล้ว
เจ็ดสีกับหนูกับประดาหน่อยแล้ว
ไปไป
รถจะมาแล้วรถนักเรียนจะมาแล้ว
เอามา
ไม่ไม่ไม่อย่าให้เขาไปมันลื่นมันลื่น มันลื่นมันลื่น
เดี๋ยวเปิดกล้องหลังก่อนโอเคป่ะ
สามีบัวก็จะไปส่ง
สวัสดีค่ะพี่จันยาสวัสดีค่ะ
วัน
สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะเช้านี้นะครับ
ไปเร็ว ไป
อะไรก็ไม่ทัน
ก็จะไปส่งน้องมินน้อย
โอ้
รถจะโอ้เกือบลื่น
ยโอ้โห โอ้โห
ดีนะไม่เดินเร็วนะ
โอ้โหไม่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 ได้เดินเร็วเลยเมื่อกี้
นั่นแหละหมายถึงว่าดีนะที่ไม่ได้เดินเร็วไงถ้าเดินแบบเร็วๆตอนที่แบบ
โอ้โห โอ้โหมีน้อย
สมมติว่าเป็นจังหวะที่ไอ้พามินน้อยวิ่งมาขึ้นรถนะเมื่อกี้เรียบร้อยเลยนะ
โอ้โห โอ้โห FC เอ้ย โอ้โห
ค่อยย่อง ค่อยย่องค่อยย่อง
ต้องค่อยๆย่องค่อยๆย่อง
โอ้โห
ค่อยย่องค่อยย่อง
มันลื่นมันลื่นมันลื่น
โอ้โห
ลื่นเลยนะมิน
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยเมื่อกี้ตกใจมากเลยเมื่อกี้
จริงเมื่อกี้แอนแบบโอ้ย
โอ้โห เรียกขวัญให้แน่มินน้อยเรียกขวัญป้าแอนหน่อยเร็ว เรียกขวัญให้ป้าแอนหน่อย
ระวังลื่นหนูอย่าเพิ่งปล่อยมือสิ
<laughs> ไม่อันนี้เดินจุ๊บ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 แล้วพี่น้องเลย
อ่ะป้าดาเปิดประตูเลย
ประตูเด้อประตู
อ้าวไปเรียนยังไงเนี่ย
จ้าโอ้โห
แม่ดายังไปเปิดประตู
ผู้ช่วยมาเปิดประตูแล้วสวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ
โอ้ยนั่งดีๆลูก
เฮ้ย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  เฮ้ยนั่งดีๆนั่งดีๆเฮ้ย
ไอ้ตกใจคุณวองเควา เบ๊จ๋าเอาเรียกลุงเสือดิ
เออลบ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 ประตูประตู
หลบหน่อยให้เขาเปิดประตูเสร็จก่อน
ต้องหันมาทางนี้ต้องหันทางนี้มันจะได้ยิน
เช้านี้สุด
เช้านี้สุดชุลมุน
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อ่ะ
หลังนี้
เอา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 
มีน้อยจ้า
โอ้ย
เอาเอา
อ๋อไม่จับไม่จับไม่จับ
ไม่ได้
ไม่จับลูกมันเลอะ
เอาเอาเอา
มันหนักนะลูกพอแล้ว
อืม
เออด้านนั้นได้เอา
โอ
ลุงเชื้อ
้ย
อ่ะเรียกป้าแอนยังเรียกป้าแอนยัง เรียกป้าแอนยัง โอ้ยอยากได้ยินอ่ะอยากได้ยินจังเลย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดาเฟมิลี่ตอนนี้เปิดประตูแล้วนะคะ
โอ้ต้องหันลำโพงมาทางนี้ โอ
โอ้โห
้
เสียงชัดมากเสียงดีมาก
ได้ยินชัดเจนมากเลย
ไม่เขาจะหันลำโพงไปทางนี้
สวัสดีค่ะ
อ่ะเรียกป้าดาดิเรียกป้าดา
เรียกแม่ดาสิลูก
อ่ะต้องหันลำโพงก่อนต้องหันลำโพงก่อนต้องหันลำโพง
ต้องหันลำโพงไปหาโอ้
โอ
ก่อน้ เออเออเออ
จ้า ไหนรถมายังรถมาหรือยัง
เมื่อคืนฝนตกตอนไหนเนี่ย
เออเดี๋ยวมันเปื้อนเดี๋ยวมันเปื้อน
เราหลับไม่รู้
ไม่รู้ตอน
เดี๋ยวมันเปื้อน
เรื่องเลยนะ
ดึกๆอ่ะ
โอ้ดอกไม้ของเราโต
เออ
อย่าไปนั่งลูกอย่าไปนั่งพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แล้ว
อืม ไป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 ไหนมายังมายัง
โตแล้วนี่
มายังรถมายัง
ใกล้มาแล้วใกล้มาแล้ว
ไปมาแล้วล่ะ
เออไกลมาแล้ว
เหลืออีก5 นาทีเตรียมตัว
FC วันนี้จะดูอาการมินน้อยว่าเขาจะงอแงไหม
จะบอกนะเหลือ5 นาทีแล้วปวดจี
เออ
อ๋อมันโตแล้วโตน้อง
อ๋อมันโตแล้วนะต้นไม้โตแล้วนะฮะ
ทำธุระส่วนตัวเสร็จยังครับปวดฉี่ปวดอื้อไหมคะ
เออเออ
อย่าให้
แล้วล่ะ
ไม่ปวด
วิ่ง
ดีแล้วล่ะ
อย่าให้วิ่งด่วนนะ
นน
รองเท้าเปียกแล้วลูก โอ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะเสียงเหมือนเสียงรถจังเลยเหมือนเสียงรถจังเลย
ใช่รถน้องมินน้อยหรือเปล่าเนาะ
น่าจะเป็นรถโดยสารที่ไปส่งพี่ๆเขา
โอ
อ๋อเขากลับมา
แล้วรถ
้
แล้ว
ตู้ก็จะตามมา
โอ้เสียงแหมเข้าใจฟังเสียงแล้วเนี่ย
ใช่
โอ
เห็นไหมน่ะรถโดย้สารที่ไปส่งพี่ๆทุกวัน
โอ้ถูกเลยถูกเลย
แล้วต่อไปอีกคันก็คือรถตู้ของมินน้อย
เออ <laughs>
ต่อไปมินน้อยก็จะได้ขึ้นรถนี้หรือเปล่าเนาะ
เออ
รถนี้ไหม
อ่ะ
ในอนาคตเนี่ย
เดี๋ยวไลน์นี้ลงก่อนนะคะขอบคุณ
หรือว่าอนาคตจะไปเรียนเมืองนอกหรือเปล่า
FC ทุกท่านมากค่ะ ได้เวลาลงไลน์แล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่ไหม
โอ้
เวลารถจะมา
ย
บอกให้รถเขารอ
รถจะมาแล้วแต่ปวดครับปวด
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกรถมารอลูก
ด่วนเลย5 นาที
<laughs>
เลย
เอ๊ะเขาตื่นเต้นหรือเปล่า
เออชอบเป็นเวลารถนะนักเรียนใกล้จะมาทุกทีนะขอบคุณคุณ
เรา
เนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะสวัส
ยาฝากนะครับ คุณเนะฮะไม่เด้งเลย
มาแล้วรถตู้มาแล้วเร็วเร็ว
ไม่เป็นไร
เองอ๋อใช่ใช่
ทำยังไงเขารอ
มันเป็นตั้งแต่เช้าแล้ว
เร็ว อืม
ไปยังไง
ฮะ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
รถตู้มาแล้วทำยังไงเสือ
ต้องบอกเขา
อ๋อบอกเขาบอกแป๊บรอแป๊บหนึ่งค่ะเสื
น้อง ทำธุระส่วนตัวแป๊บนึง
อต้องไปบอกนะ
รอแป๊บหนึ่งแอดมินน้อยเข้าห้องน้ำ
เออ พอดีเข้าห้องน้ำ เดี๋ยวให้เสือไปวิ่งไปบอกนะพี่น้อง
เดี๋ยวไปบอกรถตู้ก่อน
เออเออเดี๋ยวรถตู้เขาจะไม่จอด เออบอกคนขับนี่แหละบอกคนขับเลย
น้องน้องเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
<laughs> โอ้มาแล
รถมาแล้้
ว
วด่วนจีเลย
เออ
ไปลูกไป
อ่ะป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 ่ะ
คนเก่งโอ้โหคนเก่ง
ป่ะ
ไปถือให้หน่อยถือให้แม่พีหน่อย
อืม อืม เออ
อ่ะ
อ่ะป่ะป่ะเดี๋ยว
ยังไม่กดนะ
เดี๋ยวเออเออ
เอาวินาทีฉุกเฉินตลอด
อ่านะคะ
วินาทีฉุกเฉิน บายบายตั้งใจเรียนนะลูกเป็นเด็กดีนะคะ
อืม อืม ไม่งอแงไม่งอแง
ไป
อ่ะ
เราก็ส่งลูกหลานเสร็จแล้วเราก็
อ่ะ อ่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะสวัสดีค่ะฝากดูไลฟ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ